สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆชาวโซเชียลทุกคนนะคะ วันนี้ก็กลับมาพูดถึงเรื่องของเส้นผมกันอีกแล้วนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เนี่ยคือมีแชมพูหลายแบรนด์ที่น่าใช้นะคะ แล้วก็เปลี่ยนแชมพูหลายแบรนด์เหมือนกัน ซึ่งวันนี้แชมพูที่จะเอามาแนะนำนะคะ ก็เป็นแชมพูยี่ห้อหนึ่งซึ่งมีสารสกัดมาจากดอกกุหลาบป่านะคะ แบบมันหอมมากเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ชอบหลงไหลเสพติดในกลิ่นหอมของดอกกุหลาบนะคะ ควรจะมีมากๆ แล้วก็เดี๋ยวมาพูดถึงสรรพคุณของมันกันนะให้ดูหน้าตาของมันก่อนนะคะ ก็เป็นตัวนี้เลย Victoria Good Hair นะคะ เดี๋ยวจะให้ดู ชัดๆว่ามันเป็นอย่างนี้ เอ่อ ยี่ห้อนี้เนี่ยเขาจะมีสารสกัดมาจากดอกกุหลาบป่านะคะ ซึ่งทั้งสามตัวเนี้ยก็จะมีหน้าที่ต่างกันออกไปนะคะ คือจะช่วยกันบำรุงเส้นผมนั่นเอง ก็เดี๋ยวเรามาดูกันทีละตัวเลยดีกว่าว่ามันเป็นยังไง นะคะ ก็ทั้งสามตัวนี้นะคะ มันจะอยู่ในแพ็กเกจซึ่งเป็นแบบนี้ เขาจะเป็นชุด gift set นะ เดี๋ยว นี้ เนี่ย มันจะใส่เข้ามา แต่ว่าอันนี้พอแกะใช้ไปแล้วก็เลยไม่ไม่เอาเข้าไปในกล่องแล้วนะ ก็คือเพิ่งเอาออกมาจากห้องน้ำก็คือ เปียกนิดหน่อย <laughs> ก็ตัวแรกนะคะที่จะแนะนำนะก็เป็นแชมพูค่ะ คือในหนึ่งเซตเนี่ยเขาจะมีของมาสามอย่างก็คือแชมพูครีมนวดนะคะ แล้วก็เซรั่มนั่นเอง ซึ่งแชมพูเนี่ยมันจะคือไม่มีใครในโลกนี้ที่ไม่ใช้แชมพูถูกไหมเดี๋ยวจะให้ดูหน้าตาของมันก่อนนะ นี่คือแชมพูของมันนะคะ นี่ ตัวแชมพูเนี่ยก็จะเป็นเนื้อสีชมพูนะ คือเวลาเปิดปิดเนี่ยเขาจะใช้เป็นที่กดหัวอย่างนี้นะให้ดู แตก อย่างเงี้ย ซึ่งเออมันจะค่อนข้างกดยากนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดว่าแบบ อาบน้ำอยู่อย่างเงี้ย ก็เลยแนะนำว่าถ้าฝามันกดยากนะคะ ก็คือเปิดเทเลยนะ ก็เนี่ยข้างในจะเป็นสีชมพูนะคะ จะเทออกมาให้ดูนิดนึงแล้วกัน ใช้ไปครึ่งขวดแล้ว ต้องรอนิดนึง จะเทถึงนานหน่อย เงียบ <coughs> ก็จะเป็นอย่างนี้นะคะ ให้ดู ซึ่งแชมพูเนี่ยก็จะมีหน้าที่ทำความสะอาดหนังศีรษะ แล้วก็ทำความสะอาดเส้นผมนะคะ อย่างอ่อนโยน บำรุงให้ผมสุขภาพดีดูเงางามนะคะ ก็เนื้อสีชมพูเป็นใสๆอย่างเงี้ยแหละ กลิ่นก็จะเป็นหอมดอกกุหลาบป่ามากๆ เพราะว่าเขามีสารสกัดจากดอกกุหลาบป่ามานะจ๊ะ ตัวนี้เนี่ยไม่ต้องบีบเยอะนะคะ เวลาสระผมก็ ก็เหมือนแบบใช้พอประมาณนั่นแหละ แล้วพอมันโดนน้ำมันก็จะมีฟองขึ้นมาเยอะๆเองนะคะ ก็คือไม่เปลืองนะ ดี ตัวที่สองนะคะ หลังจากที่เออใครหลายๆคนเนี่ยใช้แชมพูไปแล้ว ก็ต้องมีครีมนวดผมนั่นเอง ซึ่งครีมนวดผมเนี่ยถือว่าสำคัญไหม ก็สำหรับผู้หญิงแล้วก็สำคัญนะคะ เพราะว่าผมมันจะได้ไม่ติดกันพันเป็นเป็นพืชๆนะ ตัวนี้เป็นครีมนวดผมนะคะ เดี๋ยวให้ดู ครีมนวดผมเนี่ยเขาจะมาในหลอดแบบนี้นะคะ ก็ใช้ชโลมหลังสระผมนั่นแหละช่วยคืนความชุ่มชื่นกับเส้นผมตั้งแต่ครั้งแรกที่ใช้นะคะ ใครที่ผมชี้ฟู ไม่มีน้ำหนักก็ใช้ได้เลยนะ จะทำให้ผมแบบเป็นประกายด้วยนะ ซึ่ง เออ ครีมนวดเนี่ยจะจะใช้ง่ายมากๆนะคะ คือแบบแค่เปิดออกมาก็แบบบีบออกมาได้เลย เนื้อครีมนวดจะเป็นสีชมพูนะคะ แต่ว่าจะค่อนข้างขุ่นนิดนึง ขุ่นมากกว่าแชมพูอ่ะ เออ ให้ดู เนื้อเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ซึ่งครีมนวดเนี่ย ส่วนตัวแล้วใช้เยอะนิดนึงนะ ก็ใช้บริเวณแบบปลายผม สิบห้าเซน หรือว่าถ้าผมสั้นก็คือใช้ใช้ทั้งหัวนั่นแหละค่ะ ก็มาช่วยทำให้ผมเรานิ่มลื่นขึ้นนะคะ ดูเนี่ย มันจะแบบสางแล้วมันจะไม่ติดนะ เวลาม้วนผมก็ก็อยู่นะคะ เพราะว่าผมมีน้ำหนักจะทรงง่ายนะคะ ส่วนตัวต่อไปเนี่ย คือตัวที่เราใช้บำรุงหลังจากสระผมเสร็จแล้วก็คือแบบเป่าผมอยู่ผมมันหมาดนะคะ ก็คือใช้ตัวนี้เป็น Hair Serum นะคะขวดเป็นอย่างนี้ เห็นไหม Hair Serum เนี่ยจะป้องกันผมเปราะขาดง่ายนะคะ หรือว่าใครที่ผมร่วง ผมขาดง่ายนะคะ ก็ควรใช้เซรั่มด้วยนะ เออ แล้วเขาก็จะแบบชุดตัวนี้มันจะช่วยเร่งผมยาวด้วยสำหรับใครที่แบบผมอยากอยากผมยาวเร็วๆนะคะ ก็ใช้เซรั่มนะ เดี๋ยวจะบีบเนื้อเซรั่มมาให้ดู มันเป็นแบบค่อนข้างใสนะคะ แล้วก็เหลว มันจะไม่ค่อยอยู่บนมือนานนะ ต้องดูดีๆ เดี๋ยวท้าให้ดู คือบีบออกมาก็จะเป็นน้ำใสๆ เห็นเห็นบนมือป่ะคะ เนี่ยไหลแล้วเนี่ย วิธีการใส่นะคะ ก็คือลูบบนมืออย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นกลิ่นกุหลาบป่าเหมือนเดิมนะ แล้วก็ สางเข้าไปที่เส้นผม นะ ที่โคนผมอะค่ะ คือ พวกเซรั่มเนี่ยแนะนำให้ใส่ที่โคนผมนะคะ แล้วเวลาแบบเราม้วนผมนะ ตัวนี้ก็จะช่วยทำให้ป้องกันผมจากความร้อนนะคะ ก็ทำให้ผมไม่เสียสำหรับคนที่ม้วนผมทุกวันนะคะ ซึ่ง Victoria Good Hair เนี่ยดียังไงก็คือ อย่างที่บอกว่าทุกตัวเนี่ยเขาจะทำงานร่วมกันนะคะ ในการช่วยบำรุงเส้นผมนั่นเอง แล้วก็ ไม่ต้องไปหาซื้อหลายๆตัวนะคะ คือแบบทีเดียวก็ได้ทั้งสามตัวเลย แถมมันเป็นลายเดียวกันนะคะ คือหมายถึงว่า มันแบบมันเป็นลายเดียวกันทำให้เวลาใช้แชมพูเนี่ยเราก็ต้องซื้ออะไรที่มันเป็นแบบเดียวกันไปในทิศทางเดียวกันใช่ไหมว่าแบบมันเป็นสูตรอะไรอย่างเงี้ย อันนี้คือเขามาพร้อมกันสามตัวเลย ก็คือไม่ต้องไปหาซื้อให้มันยากนะคะ ใช้ได้เลย แล้วก็ส่วนประกอบของเขาเนี่ยก็จะมีแบบอยู่ข้างๆนี้แล้วเรียบร้อยนะ ก็ถือว่าโอเคเลย แล้วก็หอมมากๆ ที่ชอบคือหอมมากนะคะ แล้วก็ เราเป็นคนที่ผมขาดหลุดร่วงง่ายนะคะสระมาก็ยังไม่มีผมขาดหลุดร่วงนะคะ แล้วก็ไม่เป็นรังแค ไม่ทำให้หนังศีรษะแห้งนะคะ ก็อันนี้เป็นส่วนที่ชอบมากๆนะ ซึ่งเออหนึ่งกล่องของเขาเนี่ยประกอบด้วยสามตัวใช่ไหมคะ จะราคาหกร้อยเก้าสิบบาท เดี๋ยวก็จะขึ้นช่องทางการสั่งซื้อไว้ให้ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหน หรือว่าใครสนใจนะคะ ก็เขาจะมี บอกข้างหลังด้วยแหละว่าแบบอะไรเป็นยังไงอะไรทำไม นะ ซึ่งก็เหมาะมากสำหรับ สิ้นปีนี้ที่ใครชายหนุ่มหญิงสาวก็จะหาของขวัญนะคะ ไปให้เพื่อนพ่อแม่ญาติพี่น้องหรือว่าคนรักนั่นเองก็ ตัวนี้เนี่ยเป็นคำแนะนำที่ดีนะ เพราะว่า ผู้หญิงใช้ได้แล้วก็ผู้ชายก็ใช้ได้นะคะ แล้วก็มีประโยชน์คือแชมพูเนี่ยเราได้ใช้อยู่แล้วแน่นอนนะ ก็เฮ้ย <laughs> ก็ยังไงนะคะ ก็ถ้าใครอยากมีแชมพูหรือว่าอยากให้แนะนำแชมพูตัวไหนเนี่ยก็บอกมาได้นะคะ ส่วนใหญ่เราจะไม่ค่อยใช้แชมพูแบบทั่วๆไป ตามในห้างนะคะ เพราะว่าเป็นคนที่แบบ เป็นแพ้ง่ายค่ะศีรษะแพ้ง่ายนะ ก็เลยเลือกใช้แชมพูที่แบบว่าดูส่วนผสมแล้วน่าจะมาจากธรรมชาติ ไม่มี เอ่อสารอะไรที่มันแบบทำให้ผมร่วงนะคะ เพราะว่าเป็นคนแพ้ง่ายอย่างที่บอกนะ ก็แต่ตอนนี้ไม่แพ้นะคะ แนะนำเลยถ้าเกิดว่าใครผมขาดหลุดร่วงผมอยากผมยาว ผมไม่ดำผม เปาะขาดง่ายนะ Victoria Good Hair เป็นคำตอบที่ดีค่ะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย